รัสเซียยังไม่ต้องการมีข้อตกลงหยุดยิงกับยูเครนแต่ต้องการพบปะกันในวันพฤหัสบดีในตุรกีเพื่อเจรจาถึงความเป็นไปได้ในการหยุดการนองเลือดปูตินยืนยันว่าข้อเสนอของเขาไม่ได้เป็นความพยายามเตะทวงหรือปลดคำขาดของบรรดาชาติยุโรปตะวันตกและยูเครนซึ่งเรียกร้องให้เริ่มหยุดยิงตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียชี้ว่าการพูดคุยเกี่ยวกับรากเหง้าของความขัดแย้งต้องมาก่อนการเจรจาข้อตกลงการหยุดยิง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่ปูตินผ่านวันงานเฉลิมฉลองขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะมันสิ้นสุดลงนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับปูตินกับสีเจิ้นผิงนี่แหละครับกลายเป็นการต่อยอดลมหายใจเป็นลมใต้ปีกสำคัญของรัสเซียในการทำสงครามต่อไปการหยุดยิงสามวันที่ปูตินประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวนี่แหละครับมันกลายเป็นจังหวะเป็นก้าวย่างสำคัญ เป็นก้าวเดินลำดับสำคัญของยุโรปที่เกิดขึ้นพร้อมกับการมาของนายกรัฐมนตรีเยอรมันคนล่าสุดใหม่ถอดด้ามนะครับฟรีดริช เมิร์ซซึ่งแสดงความชัดเจน ในการต่อต้านรัสเซียที่แสดงออกอย่างชัดแจ้งนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีคนก่อนๆนั้นสงวนท่าทีที่จะไม่พยายามจะปะทะกับปูตินการมาของเมิร์ซนี่แหละครับที่เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรเต็มใจซึ่งมีอังกฤษฝรั่งเศสโปแลนด์นี่แหละครับกลายเป็นความเข้มแข็งของกลุ่มอย่างมากการใช้จังหวะหยุดยิงสามวันของปูตินนี่แหละครับ ทำให้ทั้งสี่คนนี่แหละครับร่วมขบวนรถไฟเดินทางจากโปแลนด์นี่แหละครับไปเยือนกรุงเคียฟพร้อมๆกันพร้อมกับประกาศยื่นคำขาดให้ปูตินนี่แหละครับเพิ่มการหยุดยิงต่ออีกสามสิบวันแลกกับการคว่ำบาตรที่อาจจะเพิ่มขึ้นรุนแรงขึ้นจากยุโรปและทรัมป์เองก็พร้อมจะสนับสนุนซึ่งถ้าการหยุดยิงสามสิบวันมันเกิดขึ้นจริงนี่แหละครับมันจะกลายเป็นยุโรปใช้จังหวะนี้นี่นะครับนำกำลังทหารเข้ารักษาสันติภาพเข้ารักษาสถานการณ์การหยุดยิงซึ่งอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนั้นเตรียมกำลังทหารไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและปูตินนั้นก็รับรู้ถึงแผนการนี้ของยุโรปได้ดีและคงไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันจะทำให้ความต้องการยึดยูเครนทั้งหมดของปูตินนั้นมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นแม้กระทั่งดินแดนสีแคว้นบวกกับไครเมียนี่แหละครับมันก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ การที่ทรัมป์เริ่มเอ็นเอียงมาทางยูเครนทางยุโรปมากขึ้นนี่แหละครับทำให้ปูตินนั้นยอมไม่ได้นะครับและต้องการรักษาความสัมพันธ์กับทรัมป์เอาไว้ต่อไปปูตินรู้ดีนะครับว่ารัสเซียจะไม่มีทางเอาไม่สามารถเอาชนะและครอบครองพื้นที่ยูเครนได้แม้เพียงตารางนิ้วเดียวถ้าเผื่อไม่ได้รับการสนับสนุนความเห็นชอบจากอเมริกาเขาจึงต้อง เร่งรีบพลิกตัวออกจากมุมที่ยุโรปขีดไว้นะครับโดยการเสนอการเจรจาที่ตุรกีเป็นทางออกเพื่อแสดงให้ทรัมป์เห็นว่าเขานั้นยังมีความสนใจเรื่องของการเจรจาหยุดยิงการเจรจาสันติภาพและทรัมป์เองนี่เลยครับก็ส่งสัญญาณให้เซเลนสกี้เข้าร่วมการเจรจาโดยไวที่สุดและทรัมป์เองก็พร้อมนะครับว่าจะเข้าร่วมการประชุมที่ตุรกีด้วยแต่ดูเหมือนว่าปูตินนั้นอาจจะส่งแค่ตัวแทนมาซึ่งการเจรจาที่ตุรกีระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่แหละครับมันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามมาแล้วนะครับ ถ้ารัสเซียยังยืนยันข้อเสนอเดิมนั่นก็คือการยึดพื้นที่ดินแดนทั้งสี่แคว้น รวมถึงไครเมียนี่แหละครับคาดว่าผลของการเจรจานั้นมันก็คงล้มเหลวอีกครั้งเพราะว่ายูเครนและยุโรปนั้นก็คงไม่ยอมเสียดินแดนให้รัสเซีย ท่านผู้ฟังครับสำหรับแนวทางในการเจรจาวันที่สิบห้านั้น ที่กำลังจะเกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับรัสเซียดูเหมือนต้องการเพียงการยืดเยื้อเวลาออกไปเท่านั้นเองตราบใดที่การหยุดยิงมันยังไม่เกิดขึ้นการเจรจาสันติภาพนั้นก็คงไม่สำเร็จผลแต่การหยุดยิงมันจะทำให้ความต้องการของปูตินนั้นอาจต้องหยุดไปด้วยเมื่อปูตินยังต้องการทำสงครามต่อไปฉะนั้นการหยุดยิงจึงจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนและการเจรจาสันติภาพมันก็จะทำให้การเจรจานั้นมันยืดเยื้อต่อไปอีกเท่านั้นเอง สำหรับการสู้รบในสมรภูมิแนวหน้าเนี่ยแหละครับมันยังไม่เคยได้รับการ ยกเว้นยังไม่เคยหยุดการโจมตีซึ่งกันและกันการสู้รบนั้นยังคงดำเนินการต่อไปคลิปวิดีโอที่เราจะนำเสนอต่อจากนี้ไปนี่เลยครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมรภูมิภูมิภาคซาโปริเซียซึ่งก็จะอยู่ทางใต้ติดกับโอเดสซานะครับใกล้ๆกับไครเมียและเป็นพื้นที่ที่รัสเซียนั้นยึดครองได้น้อยที่สุดในจำนวนสี่แคว้นในปัจจุบันคลิปที่วิดีโอที่เรานำจะเสนอนี่เลยครับมันเป็นผลงานของ การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนมันสามารถไปทำลายระบบ Buk M หนึ่ง ของรัสเซียในภูมิภาคซาโปริเซียได้สำเร็จอีกหนึ่งระบบ สำหรับวิดีโอต้นฉบับนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นถึงการโจมตีอย่างแม่นยำที่ได้รับการเผยแพร่โดยกองบัญชาการปฏิบัติการยูเครนตอนใต้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในช่วงเวลาของการโจมตีนี่แหละครับมันมีรายงานนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศพิสัยสั้นนี่แหละครับมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะพร้อมรบทำให้ตรวจจับและก็จัดการได้ง่ายนั่นหมายความว่ามันกำลังเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งเป้าหมายเพราะฉะนั้นขณะที่มันเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งเป้าหมายนี่เลยครับขีปนาวุธมันก็อาจมันจะไม่ได้รับการยกตัว พร้อมใช้งานเพราะนั้นมันจึงกลายเป็นเป้าหมายโดยง่ายขณะที่มีการเคลื่อนย้ายการโจมตีดังกล่าวนี่นะครับมันเกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภูมิภาคซาโปริเซียของยูเครนตามรายงานของ Military ระบุนะครับว่าในขณะเกิดการโจมตีนั้นระบบปล่อยขีปนาวุธติดตั้งขีปนาวุธเพียงลูกเดียวซึ่งบ่งชี้ว่านะครับมันน่าจะเพิ่งถูกใช้งานไปเมื่อไม่นานมานี้เองการโจมตีด้วยโดรนที่แม่นยำเนี่ยแหละครับมันทำให้อาวุธที่เหลือนั้นเกิดการระเบิดเกิดขึ้นส่งผลให้เกิดไฟลุกท่วม จนทำลายระบบรถถังดังกล่าวเนี่ยครับจนหมดทั้งคันหน่วยงานดังกล่าวยังเพิ่มเติมนะครับว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้นจำนวนระบบป้องกันบุกนั้นมันสูญเสียไปเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกองกำลังยูเครนนั้นได้โจมตีทั้งระบบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง รุ่นเก่ารวมถึง เอ็ม สาม รุ่นใหม่ด้วยซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เก้า เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด เอ็ม อี ได้ถึง หกถึงสิบสอง ลูกสำเร็จ ข่าวกรองของ Open Source นี่แหละครับรายงานนะครับว่ากองกำลังยูเครนนั้นได้ทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับระบบบุกมากกว่า สี่สิบ ระบบมาแล้วนะครับการวิเคราะห์ภาพถ่ายที่รับการยืนยันของพวกเขาเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียสูญเสียรถลำเลียงรถบรรจุกระสุน เก้า เอ สามหนึ่งหก อย่างน้อย ยี่สิบสาม คันและหน่วยยิงเคลื่อนที่ เก้า เอ สามหนึ่งเจ็ด เก้า เอ สามหนึ่งเจ็ด เอ็ม จำนวนถึง สามสิบ หน่วย นอกจากนี้นะครับเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับมันก็มีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผลงานของกองพันระบบไร้คนขับแยกที่ สี่หนึ่งสาม เรดนี่แหละครับรายงานว่าได้ทำลายระบบปืนใหญ่เคลื่อนที่อัตโนมัติสมัยใหม่ของรัสเซีย สอง เอส สิบสาม มานวานี่แหละครับโดยใช้โดรน เอฟ พี วี ของยูเครนได้อีกหนึ่งระบบตามคลิปที่เรานำเสนอนี่แหละครับ ท่านผู้ฟังครับสำหรับคลิปที่สองนั้นเป็นผลงานของนักรบแห่งกองพล เหล็กยูเครนยิงโดรนซาร่าตกสองลำในวันเดียวกันเหนือเมืองคาคีฟซึ่งความเสียหายของสองลำนี่แหละครับมันมีมูลค่าสูงเกือบ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับโดรนซาร่านี่แหละครับสามารถปฏิบัติการภารกิจ โจมตีได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรท่านผู้ฟังครับผลงานของนักรบจากกองพันขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและปืนใหญ่ของกองพลยานเกราะเหล็กแยกที่สามนี่เลยครับสามารถยิงโดรนลาดตระเวนอันทรงคุณค่าซาร่าของรัสเซียตกได้สำเร็จถึงสองลำเหนือภูมิภาคคาคีฟสำหรับความสามารถในการลาดตระเวนที่มันสามารถลาดตระเวนได้ไกลถึงห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรด้วยระดับความสูงถึง ห้า กิโลเมตรนี่นะครับมันทำให้ได้ข้อมูลการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำสำหรับหน่วยปืนใหญ่และกระสุนบัญชาการของรัสเซียได้อย่างอย่างไรก็ตามนั่นเลยครับแม้มันจะมีเทคโนโลยีขั้นสูงแต่มันก็ไม่สามารถเทียบได้กับการทำงานร่วมกันและทีมงานป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่ทำงานเปี่ยมล้นด้วยประสิทธิภาพ ท่านผู้ฟังครับสำหรับลักษณะการโจมตีแบบนี้นี่นะครับมันไม่ใช่เป็นบทเรียนแรกของรัสเซียซึ่งทำกับโดรนของรัสเซียสองเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยครับทีมโดรน เอฟ พี วี โคลิบรีนี่ครับจากกองพันเดียวกันก็ได้ทำลายโดรนซูเปอร์แคมของรัสเซียได้สองลำภายในภายในสองวันความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี่แหละครับเป็นประจำนั้นแสดงให้เห็นถึงความที่เป็นทำงานเป็นระบบของกองพันในการต่อต้านการลาดตระเวนทางอากาศของรัสเซียขณะที่พัฒนาการการปรับปรุงการแก้ไขของรัสเซียดูเหมือนมันจะไม่ค่อยมีการปรับปรุงยุทธวิธีในการรบสักเท่าไหร่ ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายในการถูกทำลายได้โดยง่ายสำหรับการเจรจาที่จะเกิดขึ้นที่ตุรกีอิสตันบูลในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี่เลยครับมันก็คงไม่มีอะไรสำเร็จไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้ารัสเซียยังคงยืนการแนวทางเจตนาต้องการความต้องการเดิมนั่นก็คือการยึดสี่แคว้นบวกแคว้นไครเมียนี่เลยครับ การที่จะทำให้ยุติสงครามเนี่ยเลยครับมันก็คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนสมรภูมิสงครามนั้นมันก็คงยืดเยื้อต่อไปแต่การต่อสู้กันในสมรภูมิแนวหน้าเนี่ยเลยครับสงครามโดรนนั้นก็จะยังคงสู้รบกันต่อไปไม่มีวันหยุดเหมือนใครเขา
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ